ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนวันนี้นะครับเนาะก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าวันนี้พี่จะมาแจกโค้ดฟรีๆแล้วก็จะมาแจกรหัสฟรีๆด้วยนะครับเพราะว่าหลายคนถามมาเยอะแยะมากมายเลยนะครับเนาะว่าเว็บท่าทองโซนนะครับเนาะเติมแล้วได้จริงหรือเปล่านะครับพี่ผมอยากเติมแต่กลัวเขาโกงนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะเติมให้ดูละกันนะครับมาดูละกันนะครับว่าเขาจะโกงจริงหรือเปล่าหรือว่าไม่โกงนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากรู้นะครับพี่ก็จะมาพิสูจน์ให้ดูละกันนะครับก็ถือว่าคลิปนี้นะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะพิสูจน์ให้ดูนะครับเนาะว่าจะได้จริงหรือเปล่านะครับตามที่เขารีวิวมาหรือเปล่านะครับเนาะก็พี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าหลายๆคนอยากได้รหัสนะครับคลิปนี้ก็มีแจกนะครับเดี๋ยวพี่จะมีการแจกรหัสฟรีๆด้วยนะครับแล้วก็มีการแจกโค้ดฟรีๆด้วยนะครับแต่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยละกันนะครับคนละ1ไลค์คนละ1แชร์ละกันนะครับทุกคนก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้พี่ละกันนะครับที่แบบว่าพี่มาพิสูจน์นั่นเองนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากกดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากด้วยละกันนะครับเนาะมาเรามาเริ่มภารกิจกันเลยดีกว่านะครับก็อยู่กับเว็บธาตุทองโซนเนี่ยนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเพียงเติมเงินนะครับเนาะก็รับ ID ฟรีนะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าวันนี้พี่ก็จะมาเติมนะครับก็อย่างที่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าเติม999นะครับก็รับไปเลยในส่วนของ ID หลักร้อยแบบฟรีๆนะครับเนาะแล้วก็เราจะไม่เสียเครดิตด้วยนะครับเนาะเครดิตยังอยู่เหมือนเดิมนะครับถ้าเราเติม 4,990 นะครับก็รับไปเลย ID หมวก F นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณเลยนะครับแต่ถ้าเติม 49,000 นะครับเนาะอันนี้รับท่าทางปักธงนะครับน้องๆพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าได้จริงหรือเปล่านะครับเนาะคลิปนี้เดี๋ยวพี่จะมาพิสูจน์ให้ดูแล้วกันนะครับพี่จะเริ่มจากตัวแรกเลยแล้วกันนะครับก็เป็นทางด้านของเติม 1,000 นะครับเนาะหรือว่า 999 นะครับเนาะได้ ID หลักร้อยนะครับเนาะเราจะได้จริงหรือเปล่านะครับเนาะเขาบอกแล้วนะครับว่าเติมนะครับสะสมได้ด้วยนะครับเนาะไม่ใช่ว่าจะเติมทีเดียวนะครับเนาะสามารถเติมสะสมได้ไปเรื่อยๆนะครับเนาะก็จะเป่ามาเลยนะครับทุกคนการเติมนะครับก็เติมผ่าน True Money Wallet เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเติมนะครับก็เติมผ่าน True Money Wallet ได้เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเติมนะครับก็คือไปทำเป็นโค้ดมาแบบนี้นะครับแล้วก็มาเติมตรงนี้ได้เลยนะครับนี่เลยครับเนาะก็คือพี่เติมไป 1,000 บาทนะครับเนาะก็ได้มานะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าเข้ามาแล้วตรงนี้นะครับเนาะก็อยู่ที่ 1,200 เครดิตนะครับเนาะตรงนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าเติมสำเร็จแล้วนะครับเขาก็บอกนะครับเนาะว่าเมื่อเติมนะครับเนาะทักหาทางเพจได้เลยนะครับว่าเติมนะครับมาเราจะเริ่มภารกิจแล้วกันนะครับว่าเขาจะโกงจริงหรือเปล่านะครับเนาะก่อนอื่นก็คือเข้ามาทางด้านของเว็บธาตุทองโซนก่อนนะครับก็เลื่อนขึ้นมานะครับจนสุดจะเจอแน่นอนนะครับเนาะแล้วก็พี่ก็พิมพ์ไปนะครับว่าสวัสดีครับนะครับเนาะทางเว็บก็มีทางด้านของข้อความตอบอัตโนมัตินะครับเนาะตรงนี้นะครับเราก็ รอแป๊บหนึ่งนะครับเนาะรอไม่ได้นานมากนะครับเนาะก็คือเขาจะตอบเลยนะครับเนาะเพราะว่ามีแอดมินนะครับเนาะคอยบริการตลอดนะครับก็คือผมว่าอย่างนี้นะครับเนาะก็คือแบบว่าผมเติมครบ 999 บาทแล้วนะครับเนาะก็ทักไปประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็เขาก็ตอบมานะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าขอชื่อผู้ใช้และลิงก์ซองเปาหน่อยนะครับเนาะพี่ก็เลยแบบว่าส่งไปนะครับเนาะลิงก์ที่เราเติมนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะเราก็ไม่ได้ปิดบังนะครับเนาะเขาขออะไรเราก็มีทั้งหมดนะครับเพราะว่าเราเติมจริงนะครับเนาะนี่เลยนะครับพี่ก็เติมไปแล้วนะครับเนาะก็ส่งให้เขานะครับเนาะให้เขาไปเช็คดูนะครับก็ทางเพจก็เช็คดูนะครับเนาะก็พี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าเติมแน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับเนาะถ้าโกงพี่นะครับเนาะหรือว่าบล็อกพี่พี่จะด่าให้นะครับแล้วก็เขาจะถามชื่อนะครับเนาะแล้วก็เขาก็ไปเช็คดูเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะแล้วเขาก็ส่งนี่มานะครับก็คือยินดีด้วยได้รับ ID ฟรีจากโปรโมชั่นเติมเงินนะครับเนาะนี่เลยนะครับอันนี้ก็เป็น ID แล้วก็รหัสนะครับเนาะก็เป็นประมาณเลยครับผมก็บอกว่าขอบคุณครับนะครับเนาะแล้วก็มาดูเครดิตนะครับว่าหายไปหรือเปล่านะครับเนาะก็คือพี่เขาบอกเลยนะครับว่าเครดิตพี่ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับเนาะโคตรคุ้มเลยนะครับแล้วก็ไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนนะครับเนาะก็น่าเชื่อถือได้นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าเครดิตเราก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับเนาะก็ไม่ได้หายไปไหนด้วยนะครับก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าเครดิตของเรานะครับก็ไม่ได้หายไปไหนนะครับแถมยังอยู่เหมือนเดิมนะครับเราได้รหัสมาฟรีๆด้วยนะครับเนาะมาเราเชื่อมต่อรหัสแล้วเข้าไปเล่นดีกว่านะครับเราจะได้จริงหรือเปล่านะครับเนาะมาดูดีกว่านะครับก็คือแบบว่าตอนนี้พี่เข้ามาแล้วนะครับเนาะในส่วนของรหัสนะครับวงน้องพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของรหัสนะครับเนาะที่แบบว่าได้มาแล้วในตอนนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าโคตรสุดเลยนะครับมีลูกซองนะครับเนาะ3 skin นะครับแล้วก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าชุดกางเกงปีกนกนะครับเนาะไม่ได้ไก่กาแน่นอนนะครับเนาะเรียกได้ว่าโคตรสุดเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นอยากได้เหมือนพี่นะครับเนาะลิงก์จะอยู่ใต้คลิปพี่เลยนะครับก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเข้ามาแล้วกดเข้าไปเล่นได้เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าห้ามพลาดนะครับเฟซดีๆนะครับเนาะไม่ใช่เฟซดีๆนะครับก็คือเว็บดีๆประมาณนี้นะครับเนาะอย่าพลาดละกันนะครับเนาะก็ถือว่าพี่ขอไปเล่นรหัสก่อนละกันนะครับสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย